ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่ล้ำสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก Eurofighter Typhoon เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบและสร้างขึ้นโดยกลุ่มประเทศในยุโรป ได้แก่สหราชอาณาจักรเยอรมนี อิตาลี และสเปน ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการบิน ความร่วมมือทางการทหารของยุโรป และความเป็นผู้นำในสนามรบเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการสู้รบ แต่เป็นสุดยอดนวัตกรรมที่รวมดีไซน์ที่ล้ำสมัยเข้ากับสมรรถนะระดับสูงและระบบเทคโนโลยีแห่งอนาคต เราจะพาไปรีวิวเจาะลึกทั้งในเรื่องดีไซน์ภายนอก สมรรถนะห้องนักบินและราคาที่แท้จริงว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะได้สัมผัสเครื่องบินขับไล่ระดับตำนานลำนี้ เมื่อคุณเดินเข้าไปใกล้ Eurofighter Typhoon บนลานจอดเครื่องบินสิ่งแรกที่จะรู้สึกได้คือดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิกอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวเครื่องบินดูรวดเร็วแม้จะจอดอยู่กับที่ โดยมีปีกแบบเดลต้าอันโดดเด่นพร้อมกับปีกเสริมแบบคานาดที่อยู่ใกล้ห้องนักบินรูปแบบนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังออกแบบเพื่อความคล่องตัวและความมั่นคงในการบินทุกระดับความเร็ว โครงสร้างเครื่องบินทำจากวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์เป็นหลัก ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแกร่งในระดับสูง ทุกส่วนของลำตัวถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพในการล่องหนและความคล่องตัวทางอากาศ หลังคาห้องนักบินทรงฟองสบู่ Bubble Canopy ให้ทัศนวิสัยรอบตัวแบบ 360 องศาทำจากโพลีคาร์บอเนตชนิดพิเศษที่ทนทานและปลอดภัย ใต้จมูกของเครื่องบินติดตั้งเรดาร์ ECRS MK2 รุ่นล่าสุดซึ่งให้ขีดความสามารถในการตรวจจับศัตรูในระยะไกล ตั้งแต่ล้อเครื่องบินไปจนถึงปลายท่อไอพ่นทุกจุดถูกออกแบบด้วยวิศวกรรมความแม่นยำ เมื่อถูกจัดแสดงในงานแสดงเครื่องบิน มันสามารถดึงดูดผู้ชมจำนวนมากเพราะดีไซน์ดูราวกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ เรามาพูดถึงจุดเด่นที่แท้จริงของ Eurofighter Typhoon นั่นคือ สมรรถนะ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้แค่เร็วแต่มันสามารถรับภารกิจได้หลายรูปแบบอย่างแท้จริง เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถต่อสู้อากาศสู่อากาศ โจมตีภาคพื้นดินและทำหน้าที่ลาดตระเวนในภารกิจเดียว เครื่องบินลำนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Eurojet EJ200 Turbofan 2 เครื่องยนต์ซึ่งแต่ละเครื่องให้แรงขับมากกว่า 20,000 ปอนด์ส่งผลให้ Typhoon ทำความเร็วได้สูงสุดถึงมาช 2 หรือประมาณ 2,495 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบินได้สูงถึง 55,000 ฟุตที่น่าทึ่งคือมันสามารถบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรดจากข้าศึก Typhoon มีระยะบินสูงสุดประมาณ 2,900 กิโลเมตร เมื่อเติมถังเชื้อเพลิงภายนอก และมีรัศมีทำการรบมากกว่า 1,300 กิโลเมตร ความคล่องตัวของมันถือว่าเหนือชั้น ด้วยการออกแบบที่จงใจให้ตัวเครื่องไม่เสถียร เพื่อให้ควบคุมง่ายขึ้นและระบบควบคุมการบินดิจิทัลขั้นสูง Typhoon สามารถทำการบินแบบแรงจีสูงได้อย่างต่อเนื่องโดยนักบินยังสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำ มันเหมือนรถสปอร์ตที่บินได้ พร้อมเครื่องยนต์ที่สามารถฉีกอากาศออกเป็นชิ้นๆ ในภารกิจต่อสู้อากาศ Typhoon ติดตั้งเรดาร์ล้ำสมัยระบบตรวจจับอินฟราเรดและอาวุธอย่าง AIM-120 AMRAAM ขีปนาวุธเมตอร์สำหรับการโจมตีในระยะไกลและขีปนาวุธ IRIS-T หรือ ASRAAM สำหรับระยะใกล้ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินมันสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี ขีปนาวุธสตอร์มชาโดว์และขีปนาวุธบริมสโตนสำหรับการโจมตีแบบแม่นยำระยะประชิด นอกจากนี้ยังมีปืนเมาเซอร์ขนาด 27 มิลลิเมตร สำหรับการต่อสู้ระยะใกล้หรือยิงสนับสนุนภาคพื้นดิน ห้องนักบินของ Eurofighter Typhoon ถือเป็นหนึ่งในจุดที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากที่สุด ต่างจากห้องนักบินแบบอนาล็อกในอดีต รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบเพื่อให้การบินและการต่อสู้ง่ายที่สุด จอแสดงผลสีขนาดใหญ่ 3 จอแสดงข้อมูลการบินระบบเรดาร์การควบคุมอาวุธและข้อมูลจากสนามรบแบบเรียลไทม์ ระบบ Head Up Display หรือ HUD แสดงข้อมูลสำคัญต่อหน้าสายตาของนักบินแบบไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้า ระบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินเกือบทุกฟังก์ชันโดยไม่ต้องปล่อยมือจากคันบังคับหรือคันเร่ง เพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพอย่างมาก ในรุ่นใหม่ cockpit ยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงการรวมข้อมูลจากหลายระบบเข้าไว้ด้วยกัน และหน้าจอที่รองรับการใช้งานร่วมกับแว่นมองกลางคืน สำหรับภารกิจระยะยาว ห้องนักบินถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับสรีระของนักบิน มีที่นั่งปรับได้ปุ่มควบคุมอยู่ในตำแหน่งเหมาะสม และระบบควบคุมอุณหภูมิและความดันอากาศที่มีประสิทธิภาพ ห้องนักบินของ Typhoon ไม่ใช่แค่ห้องควบคุมแต่คือศูนย์บัญชาการกลางของสงครามกลางเวหา เมื่อพูดถึงราคา Eurofighter Typhoon เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่แพงที่สุดในโลก ราคาพื้นฐานของเครื่องรุ่นทรานเช่ 3 อยู่ที่ประมาณ 90-110 ล้านดอลลาร์ต่อลำ แต่หากรวมค่าใช้จ่ายในระยะยาวอย่างการฝึกนักบิน อะไหล่การบำรุงรักษาและระบบ support เต็มรูปแบบราคาต่อหน่วยอาจพุ่งขึ้นไปเกิน 200 ล้านดอลลาร์ ประเทศที่ซื้อเครื่องบินลำนี้ไม่ได้แค่ได้เครื่องบิน แต่ยังได้ระบบฝึกซ้อมแบบสมจริง ระบบโลจิสติกอัปเกรดซอฟต์แวร์และการสนับสนุนจากทีมงานของกลุ่มผู้พัฒนา ประเทศอย่างสหราชอาณาจักรเยอรมนีอิตาลีและสเปนเป็นทั้งผู้ใช้งานและผู้ร่วมพัฒนา ในขณะที่ประเทศผู้นำเข้าหลักอย่างซาอุดีอาระเบีย กาตาร์และคูเวตก็เซ็นสัญญามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อจัดซื้อ Typhoon พร้อมการปรับแต่งให้เข้ากับภารกิจเฉพาะของตน หากจะซื้อฝูงบินทยูนจำนวน 24 ลำประเทศหนึ่งอาจต้องจ่ายมากกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้ทยูนอยู่ในระดับเดียวกับ F-35 ของสหรัฐอเมริกาและราเฟลของฝรั่งเศส ในด้านยุทธศาสตร์เครื่องบินลำนี้ถูกนำไปใช้จริงในภารกิจของ NATO มากมาย เช่นในลิเบีย ซีเรีย และอิรักทั้งภารกิจลาดตระเวนการป้องกันทางอากาศและการโจมตีด้วยอาวุธแม่นยำทยูนแสดงศักยภาพในทุกสถานการณ์ อัปเกรดล่าสุดของมันรวมถึงเรดาร์ ECRS MK2 ซึ่งเป็น AESA เรดาร์แบบใหม่ที่เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับติดตามและต้านการรบกวนรุ่นถัดไปของทยูนยังเตรียมเข้าสู่ระบบ Future Combat Air System FCAS ของยุโรปซึ่งรวม AI โดรนและการรบเครือข่ายเข้าด้วยกัน ทยูนยังปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีไม่ว่าจะเป็นฐานทัพริมทะเลพื้นที่ทะเลทรายหรือเขตตรวจการใกล้ทะเลบอลติก ด้วยการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก และการแชร์อะไหล่ระหว่างประเทศพันธมิตร ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าระยะยาว สุดท้ายนี้ Eurofighter Typhoon ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จด้านวิศวกรรม ความร่วมมือระหว่างประเทศและนวัตกรรมระดับโลกมันรวบรวมทั้งความเร็วพลังความแม่นยำและความล้ำสมัยไว้ในลำเดียวดีไซน์ที่สวยงามห้องนักบินที่ล้ำยุคและสมรรถนะในการรบที่ทรงพลังทำให้ทยูนเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในยุคนี้ แม้ราคาจะสูงแต่สำหรับประเทศที่พร้อมลงทุนทยูนคือมูลค่าที่บินได้จริงบนท้องฟ้า ขอบคุณที่รับชมรีวิวเชิงลึกในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวใหม่ๆจาก RAH Auto Garage แล้วพบกันใหม่กับเครื่องจักรสุดโหด ไม่ว่าจะอยู่บนพื้นดินหรือบนท้องฟ้า